ร่างทรงผีป่ามูเซอร์แดง โดยไพฑูรย์ พันธุ์เชื้องาม จากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพ อีกเรื่องหนึ่งครับ จากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว ในเรื่องร่างทรงผีป่ามูเซอร์แดง เมื่อคุณพระกล้ากลางสมรถูกปล่อยตัวออกมาเป็นอิสระ ก็สั่งล่าไพฑูรย์แบบพลิกแผ่นดิน คุณพระกล้าออกคำสั่งเด็ดขาดว่าต้องตามล่าเสือไพฑูรย์กลับมาให้ได้ จะเป็นหรือตายไม่จำกัด ทั้งยังได้นำเงินส่วนตัวสมทบเป็นค่าหัว ไพฑูรย์อีก 10,000 บาท ทำให้เสือไพฑูรย์มีค่าหัวสูงที่สุดในเวลานั้น เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนั้นทำให้ไพฑูรย์ต้องแยกตัวจากพี่น้องชุมโจรที่บ้านเขาแก้วอำเภอพยุหคีรี เพื่อไม่ให้พี่น้องชุมโจรที่ให้ความร่วมมือจนจับคุณพระกล้าไปแก้แค้น ต้องมารับเคราะห์เพราะทางการต้องการเพียงหัวของไพฑูรย์เท่านั้น จากพยุหคีรีไพฑูรย์หนีขึ้นไปทางกำแพงเพชร เส้นทางหนีคือผ่านด่านดงดิบนอกเส้นทางเดินเท้า และถนนหลวงจากกำแพงเพชรขึ้นไปจังหวัดตากบ้านเกิด ทั้งที่รู้ว่าหูตาตำรวจมีทีราวกับตาแหก็ต้องมาให้ถึงเพราะที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเช่นกัน จากจังหวัดตากหากต้องการหนีต่อก็มีเส้นทางอีกมากมายเข้าไปปากกากยอ พวกยางที่ไพฑูรย์คุ้นเคยกับหัวหน้าเผ่า เคยสาบานเป็นพี่น้องกันหากขึ้นเหนือไปลี้ไปเถินไปลำปางขึ้นเชียงใหม่เชียงรายออกไปลาวก็ไม่ยาก แต่ไพฑูรย์บอกว่าถึงอย่างไรก็ไม่ยอมจากประเทศไทยเพราะเมื่อคราวที่แม่ดอกเหมยที่รักไปอยู่ฮ่องกงก็แสนจะคิดถึงแผ่นดินไทย เมื่อกลับมาแล้วก็ไม่อยากจะไปไหนอีก คิดเพียงอย่างเดียวว่าถ้าตายขอให้ลมหายใจสุดท้ายหมดลงบนผืนแผ่นดินไทย ที่วัดดอนแก้ว ไพฑูรย์ได้พบกับหลวงตาอุ่มที่เป็นญาติข้างมารดา เมื่อเห็นว่าไพฑูรย์เดือดร้อนมาก็รู้สึกสงสารจึงแนะทางออกให้ เจ้าเปีย หลวงตาเห็นว่าศึกคราวนี้ใหญ่หลวงนัก เจ้าควรจะทำดังนี้ ประการแรกบวชแล้วแบกกลดธุดงค์ออกไปในป่าลึกรอจนเรื่องเงียบค่อยออกมาใหม่ หรือไม่ก็บวชกับต้นโพเอาผ้าเหลืองมาห่มเรียกว่าบวชกับต้นโพแล้วออกเดินธุดงค์ ประการแรกวางตัวลำบากแต่ประการหลังนี่วางตัวง่ายเพราะไม่ใช่พระที่บวชจริงเจ้าจงเลือกเอา ไพฑูรย์เล่าว่าในตอนนั้นรู้สึกมึนไปหมดเพราะหากหนีในรูปของไพฑูรย์แม้อยู่ป่าก็ไม่พ้นคนสังเกตเห็นและข่าวจะออกมาจากป่า หลังจากนั้นการปิดป่าล่าตัวไพฑูรย์ชาวป่าชาวเขาก็จะเดือดร้อน ทางเดียวที่เหลือคือบวชกับต้นโพ หลวงตาอุ่มนัดไพฑูรย์เข้าไปในป่าที่มีต้นโพขึ้นพร้อมกับไตรจีวรอังสะสังคติรัดประคตย่ามกับบริขารธุดงค์ หลวงตาอุ่มทำพิธีโกนหัวให้กับไพฑูรย์ จากนั้นไปกราบต้นโพ ขอบวชกับต้นโพแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา เมื่อครองผ้ารัดด้วยรัดประคตผ้าสังคติเป็นสงฆ์แล้วหลวงตาอุ่มก็สอนเรื่องศีล10ที่จะต้องถือแบบเคร่ง จึงจะได้ผลดีเพราะเป็นบาปหนาที่ปลอมเป็นสงฆ์ แบกกรดธุดงค์ไว้บนบ่าในย่ามมีปืน2กระบอก ที่ใช้สำหรับป้องกันตัวเองในยามคับขัน ไพฑูรย์ได้ให้สัจจะวาจากับหลวงตาอุ่มว่าตราบใดที่ผ้าเหลืองห่มตัวเป็นเกราะกำบังภัยจะไม่ยอมให้ผ้าเหลืองเปื้อนเลือดเป็นเด็ดขาด เพราะการใช้ผ้าเหลืองพรางตัวคราวนี้เพราะหมดหนทางจริงๆแบกกลดมุ่งหน้าจากตากขึ้นไปอำเภอลี้จังหวัดลำพูน ผ่านไปยังถิ่นมูเซอแดงชาวเขาเผ่านี้มีชีวิตความเป็นอยู่แบบปิด ไม่คบหาสมาคมกับคนภายนอก พวกเขานับถือผีฟ้าเป็นใหญ่มีหมอผีเป็นที่เคารพของชาวบ้าน ไพฑูรย์ธุดงค์เข้าไปในเขต เสียงนกประหลาดก็ดังขึ้น ไพฑูรย์ตระหนักดีว่านั่นเป็นสัญญาณบอกเหตุว่ามีผู้บุกรุก ไพฑูรย์คุ้นกับธรรมเนียมของชาวเขาเป็นอย่างดี มูเสือแดงมีอาชีพทางปลูกฝิ่นแล้วนำยางมาเคี่ยวเป็นฝิ่นสุก จึงต้องระมัดระวังเรื่องคนแปลกหน้าอาจจะเป็นสายสืบของตำรวจปลอมตัวเข้ามาเพื่อทำลายไร่ฝิ่น คืนแรกที่ไพฑูรย์ปักกลดก็ต้องใช้ก้อนดินเสกด้วยคาถาว่า พุทธังสัตตรัตนมหาปการัง อัมหากังสรนังคัจฉามิ ธัมมังสัตตรัตนมหาปการัง อัมหากังสรนังคัจฉามิ สังฆังสัตตรัตนมหาปการังอัมหากังสรนังคัจฉามิ สุสุละละทาทาโสโสนะโมพุทธายะ พุทโธพระบัง ธัมโมพระบังสังโฆพระบัง หยิบก้อนดินขึ้นมาภาวนาคาถาก้อนละหนึ่งจบแล้วขว้างไปในทิศทางทั้งสี่เหนือใต้ออกตก เมื่อมีสิ่งแปลกปลอมผ่านก้อนหินที่อธิษฐานเป็นกำแพงไว้ผู้ที่ทำกำแพงแก้วไว้จะสะดุ้งตื่นระวังตัวได้ทันท่วงที คราวนี้ก็เช่นกันไพฑูรย์สะดุ้งตื่นไม่รอช้าฉวยย่ามออกจากกลดไปซุ่มดูว่าเกิดอะไรขึ้น ประมาณครู่ใหญ่ๆชายฉกรรจ์อาวุธครบมือทั้งดาบทั้งมีดและปืนแก๊ปบุกเข้ามาลื้อค้นข้าวของในกลดเพื่อจะดูว่าพระองค์นี้มาจากไหนกันแน่ ไพฑูรย์ส่งเสียงออกจากที่ซุ่มในความมืดเพื่อให้บรรดามูเซอแดงได้รู้ว่าเป็นใครกันแน่ โยมทุกคนอาตมามาดีไม่ได้มาทำร้ายเดินธุดงค์มาในป่าค่ำเสียก่อนไม่ได้ทันเข้าไปบอกคนในหมู่บ้านขอพักแรมคืนพอฟ้าสางก็จะเดินทางต่อไปอย่าได้มารื้อค้นรบกวนอาตมาเลย ต้องขออภัยท่านเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องตรวจสอบผู้บุกรุกว่าเป็นใครกันแน่ท่านออกมาแสดงตัวได้แล้ว อาตมาจะออกไปเดี๋ยวนี้แหละ ไพฑูรย์เดินออกจากเงามืดถือย่ามห้อยแขนมาผ้าเหลืองกระทบกับแสงไฟจากกองฟืนที่พวกมูเซอแดงเอาไม้ใหม่มาเติมให้แสงสว่างดูงดงาม ไพฑูรย์เล่าว่ารู้สึกเสียใจที่หากไม่ได้เป็นเสือเป็นสางแต่วางมือแล้วบวชเป็นพระก็จะพบความหมายแห่งชีวิตที่แท้จริง คนที่ส่งเสียงพูดภาษากลางกับไพฑูรย์เป็นชายวัยกลางคนใบหน้าเหลี่ยมตาหยียกมือไหว้ไพฑูรย์รู้ตอนหลังว่าคือเหล่าซือหัวหน้าหมู่บ้านและหมอผีประจำเผ่ามูเซอแดง ขออภัยให้พวกเราด้วยเถิดเราคิดว่าท่านเป็นสายตำรวจที่เคยมาวุ่นวายกับเรา ที่นี่เคยมีครูบามาสั่งสอนพวกเราให้รู้จักว่าพระเป็นอย่างไรเราเข้าใจท่านขอให้ท่านได้พักผ่อนพรุ่งนี้นิมนต์เข้าไปรับอาหารเช้าในหมู่บ้านด้วย รุ่งอรุณเช้าวันใหม่ไพฑูรย์ถือบาตรเข้าไปรับอาหารที่เป็นข้าวปลากับเนื้อเค็มพริกป่น เราซื้อนิมนต์ไปที่บ้านเตรียมปูเสื่อสานจากไม้ไผ่ไว้รองรับ เมื่อไพฑูรย์ฉันภัตตาหารแล้วยถาสัพพีก่อนจะลากลับเราซื้อได้นิมนต์มาที่หมู่บ้านในตอนค่ำโดยจะเป็นผู้ออกไปรับเข้ามาในหมู่บ้าน เมื่อมาถึงบ้านของเหล่าซือแล้วถึงรู้ว่าเหล่าซือจะทรงผีป่ามูเซอแดงที่คอยคุ้มครองหมู่บ้าน ไพฑูรย์เห็นเหล่าซือถอดเสื้อออกเหลือแต่กางเกงหน้าอกเปลือยเปล่านั่งสมาธิหลับตานิ่งมีชายหนุ่มที่เป็นลูกนำไก่เป็นๆมาเชือดคอหอยปล่อยให้เลือดไหลลงไปในชามนำไปวางไว้ตรงหน้าของเหล่าซือเหล่าซือลืมตาขึ้น ไพฑูรย์เล่าว่าตาดำหายไปหมดเหลือแต่ตาขาวปากเสยะเอื้อมมือมาหยิบเลือดไก่สดๆขึ้นมาซดรวดเดียวหมด เลือดสีแดงย้อยจากมุมปากดูน่ากลัวยกมือชี้มาทางไพฑูรย์พูดเป็นภาษามูเซอแดง ลูกชายเหล่าซือแปลให้ไพฑูรย์ฟังว่าคนแปลกหน้ามีสองร่างร่างหนึ่งเป็นร่างภายนอกที่ปกปิดร่างกายภายในที่เป็นผู้ถูกล่าแม้มาดีแต่จะนำภัยมาสู่คนในหมู่บ้าน ขอให้เดินทางต่อไปก่อนดวงจันทร์เต็มดวง ขอให้คนแปลกหน้าได้ปฏิบัติตาม ไพฑูรย์ยอมรับว่ารู้สึกประหลาดใจในความรอบรู้ของผีป่ามูเซอร์แดง นับถือว่าเป็นผีป่าที่มีความแก่กล้าสามารถบอกได้ว่าไพฑูรย์เป็นพระปลอมมา เมื่อผีป่าออกไปแล้วลูกชายของเหล่าซือได้เล่าให้เหล่าซือฟังว่าผีป่าพูดอะไรบ้าง เหล่าซือเล่าให้ไพฑูรย์เข้าใจว่าเมื่อผีป่ามาอยู่ในร่างจะไม่รู้ว่าพูดอะไรไปบ้างต้องให้ลูกชายเล่าให้ฟัง ไพฑูรย์ยอมรับว่าปลอมมาจริงเพราะต้องหลบหนีการล่าของตำรวจเมื่อผีป่าบอกว่าจะทำให้หมู่บ้านนี้เดือดร้อนก็จะขออำลาเดินทางต่อไป ไพฑูรย์บอกว่าอย่าได้ไปดูถูกว่าพวกชาวเขาเป็นคนโง่ไร้วัฒนธรรมนับถือผีเรื่องผีประจำเผ่านั้นมีอภินิหารอย่างรู้เรื่องราวลึกตื้นเป็นอย่างดีบอกเรื่องราวได้แม่นยำสายตำรวจไปหาข่าวทำลายฝิ่นหายไปอย่างไร้ร่องรอยเพราะผีประจำเผ่าเป็นคนชี้บอก ทำให้ถูกกำจัดหลายคนกลายเป็นเหยื่อเสือหลายคนกลายเป็นผีเฝ้าหน้าผา ใครก็ตามเข้ามาในถิ่นชาวเขาด้วยวัตถุประสงค์ร้ายหรืออำพรางไม่อาจจะรอดพ้นจากสายตาของบรรดาผีประจำเผ่าชาวเขาได้ง่ายๆ เรื่องเร้นลับแบบนี้ไพฑูรย์บอกว่าอย่าไปลบหลู่ดูถูกผีประจำเผ่าชาวเขา สมุนไพรไม่กี่อย่างที่ผีป่าบอกให้ไปเก็บมาต้มให้คนไข้กินทำให้ไข้หนักหายราวปลิดทิ้งมาแล้ว ไพฑูรย์เองก็เคยรอดชีวิตจากไข้ป่ามาแล้วโดยสมุนไพรที่ผีป่าบอกให้นำมาต้มหลายอย่างคนธรรมดากินเข้าไปแล้วถึงตายแต่ไพฑูรย์กลับไม่เป็นอันตรายและหายจากไข้ป่าไม่ปรากฏอาการอีกเลยแม้ควินินที่ว่าแน่ก็ยังแพ้ยาผีป่าบอก และนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งจากไพฑูรย์พันธุ์เชื้องาม ที่รายการสองยามนำมาเสนอในวันนี้ ด้วยความขอบพระคุณ และโชคดีมีความสุขสำหรับท่านผู้ติดตามรายการทุกท่าน อย่าลืมติดตามในตอนต่อไปก่อนจากกันก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe ขอบพระคุณครับ